จำกัดนะครับ มันไม่เหมือนการเลี้ยงในพื้นที่บ่อใหญ่ๆนะครับ ที่ใส่อาหารไปครั้งเดียวแล้วมันอยู่ได้นานๆนะฮะอันนี้มันไม่สามารถใส่อาหารเยอะได้ ถ้าใส่ลงไปเยอะไส้เดือนไม่อยู่นะครับ เพราะมันร้อน นะฮะ พวกเศษผักอะไรต่างๆ ที่เราเห็นว่าเรากินหมดแล้วปุ๊บเราไปใส่ไว้เนี่ย มันมีการย่อยสลายนะครับ เพื่อให้ตัวมันเน่า พอตัวมันเน่าปุ๊บมันสร้างพวกความร้อนเยอะนะไส้เดือนไส้เดือนก็จะร้อนฉะนั้น การเลี้ยงในรูปแบบแบบนี้ใส่อาหารครั้งละเยอะๆไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันว่าต้องใส่ขนาดไหนนะครับ โดยปกติแล้วพื้นที่นี้นะฮะเกษตรเมืองใช้อบรมหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักแนวตั้งแบบนี้นะครับ การปลูกผักลงพื้นปูนเลยนะฮะการเตรียมดินต่างๆนะครับต้องมีความเข้าใจ ในภาคการเกษตรไม่มีการรีบนะครับ เราต้องรู้ว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับนะ จุดนี้เราแนะนำในเราสอนเนี่ยเราสอนในเรื่องของพึ่งตนเองนะครับ เราไม่เน้นไปเป็นธุรกิจอะไรมากมายนะฮะพึ่งตนเองได้เมื่อไหร่เดี๋ยวกลายเป็นธุรกิจเองนะครับในอนาคตมันจะเกิดขึ้นเอง พื้นที่นี้จะเดิมทีเมื่อห้าปีที่แล้วไม่สามารถสร้างรายได้อะไรได้เลยนะครับนะเพราะเป็นจุดที่บอกว่าเพิ่งเริ่มทำขึ้นมา พอทำขึ้นมาแต่ทุกวันนี้ถามว่ารายได้มีไหมมันเกินมีแล้วครับ เนื่องจากว่าฐานมันแข็งไปแล้วแล้วมันมีแต่จะขยับเดินหน้าอย่างเดียวนะ แต่ก่อนเนี่ยปลูกผักเป็นอย่างๆอย่างไป การเรียนรู้ด้านการเกษตร ตัวผมเองเนี่ยจบสายเกษตรจริงนะฮะแต่ไม่ได้จบสายพืชมานะครับ จบสายสัตว์มาโดยตรงนะฮะเข้าทำงานที่วิทยาลัยเกษตรของในหลวงท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเนี่ยนะฮะเมื่อปีห้าสามจะเข้ามาดูแลเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ ฉีดยาทำวัคซีนอะไรต่างๆ แต่ประเด็นคือพอเข้ามาอยู่ที่นี่ปุ๊บสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันมีปริมาณที่น้อยเกินไปนะถ้าเทียบแล้วเออมันดูแลแค่นี้มันไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะกับที่เราจะมาทำงานรับเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เลยพัฒนาตัวเองเปลี่ยนตัวเองเข้ามาในรูปแบบของภาคการเกษตรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรที่เป็นพืช โดยข้อดีของผมจะได้เปรียบนะครับเรียนสัตว์มาจะเก่งในเรื่องการใช้พวก มูลสัตว์นะครับนะใช้มูลสัตว์ได้เก่งนะฮะ รู้ว่ามูลสัตว์ชนิดไหนเหมาะสำหรับการใช้กับพืชใช้แบบไหนนะครับนะส่วนมากก็จะมีขั้นตอนกันที่แตกต่างกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมูลจากสุกร มูลจากไก่หรือมูลจากวัวจากควายเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างนะครับ ทำไมการเกษตรในช่วงแรกต้องใช้มูลวัวก่อนอันนี้ก็มีเหตุผลของเขาทั้งๆที่มูลวัวเนี่ยไนโตรเจนที่เราคิดว่ามันเยอะเนี่ยจริงๆมันน้อยกว่าหมู นะครับหมูเนี่ยมีไนโตรเจนเยอะแต่เขาไม่ใช้ในช่วงแรก ถ้าเราเอามูลสุกรมาผสมดินใช้ในช่วงแรกถ้าผสมดินในอัตราส่วนที่ผิดพลาดปุ๊บต้นไม้ไม่งามนะครับนะถึงจะมีไนโตรเจนเยอะก็จริงแต่ต้นไม้จะกลายเป็นเหลืองเนื่องจากว่าได้รับความเข้มข้นจากปุ๋ยนั้นมากเกินไปนะครับก็ใช้จากมูลวัวทำไมคนถึงแนะนำไม่ใช้จากมูลวัวมูลวัวในช่วงแรกเพราะวัวกินหญ้า นะฮะและเป็นมูลวัวชนิดมูลวัวที่กินหญ้าเป็นมูลวัวต้องบอกว่าเกือบจะเป็นชนิดเดียวเลยที่สามารถผสมกับดินหนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับนะนอกนั้นต้องสิบต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่งตาม step ไปนะฮะนะครับปราชญ์ในประเทศไทยนะครับอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ที่ได้รับรางวัลในประเทศไทยเนี่ยก็ให้ท่องจำแบบนี้ทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยท่องว่าหมูหัววัวใบไก่ผลอันนี้เป็นลักษณะของการท่องจำสูตรที่ปราชญ์เอามาสอนเด็กๆลูกหลานต่างๆนะฮะหมูหัวคือถ้าเราใช้มูลจากสุกรเก่งเรื่องของระบบรากระบบหัว นะครับวัวใบหมายความว่าอะไรถ้าบอกว่าวัวใบคือวัวเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการเร่งต้นเร่งใบในระยะแรกนะครับไก่ผลคือเรื่องการติดดอกออกผลนะฮะและรสชาติของผลไม้สังเกตเขามักจะเอามูลไก่ใส่ให้ผลไม้หวานนะครับหรือทางใต้ปลูกผลไม้เยอะก็นิยมเอาเกลือไปพอกตามใต้ต้นมันเพื่อเพิ่มความหวานทำไมถึงใช้เกลือเพราะว่ามันมีความเค็มนะครับในมูลไก่ก็มีความเค็มเช่นเดียวกันมันถึงให้รสชาติหวานในผลไม้ได้นี่ก็เป็นหลักการนะใช้ให้ถูกช่วงถูกขั้นถูกตอนนะครับแต่วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนนะฮะภายใต้แนวความคิดที่ว่าเลี้ยงไส้เดือนเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์นะครับนะฮะตอนนี้หลายๆประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเขาไม่ใช้วิธีการไปฝังกลบขยะทิ้ง กันสักเท่าไหร่นะครับต่างประเทศเนี่ยนิยมใช้ไส้เดือนในการย่อย นะครับเพราะไส้เดือนมันย่อยไอ้ขยะพวกนี้ได้ไวมากนะพอเน่าปุ๊บไส้เดือนจัดการเลยนะกินนะลุมกินเลยนะครับแต่วิธีการฝังเนี่ยฝังใต้ดินเนี่ยมันมีการย่อยสลายอย่างผมบอกมันก็จะเกิดแก๊สอยู่ใต้ดินนะครับมันก็จะปล่อยขึ้นมาอันนี้มันก็ไปสร้างอะไรฮะ ความร้อนนะครับชั้นบรรยากาศอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ที่ทำกันดังๆไม่ใช่ทำดังๆครับในในเขตปทุมเนี่ยที่ทำอยู่ก็คือเทศบาลรังสิต นะฮะใช้สายพันธุ์ขี้ตะแล่ นะครับแต่ของเราวันนี้ไม่ได้ใช้ขี้ตะแล่ ใช้แอฟริกานะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าขี้ตะแล่แอฟริกาเนี่ยทำไมถึงมาเลือกใช้แอฟริกาทำไมไม่ใช้ขี้ตะแล่เหมือนเดิมนะแต่ที่ที่นี่เคยใช้มาหมดแล้วนะครับไส้เดือนทุกสายพันธุ์นะครับอันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตพาผู้ปกครองทุกท่านนะฮะไป เดินชมแปลงกับผมก่อนเรียนรู้ระบบการจัดการพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วค่อยกลับมาศึกษาเรื่องของการทำไส้เดือนนะครับเชิญลุกได้เลยนะครับ นะฮะ สามสิบวงบ่อตัวนี้ก็เลี้ยงคนได้หนึ่งคนต่อปีเหมือนกันนะครับแต่ต้องทำปีละสี่รอบใช้ข้าวอายุเก้าสิบวันผลิตนะฮะคนหนึ่งคนกินข้าวสารสามเดือนเนี่ย ในระยะเวลาเก้าสิบวันเนี่ยคนเรากินข้าวสารอยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลกรัมต่อคน ฉะนั้นถ้าเราทำสามสิบตารางเมตรนี้ให้ได้สามสิบกิโลกรัมข้าวเปลือกในระยะเวลา เก้าสิบวันหรือสามเดือนเนี่ยพอเราเอาข้าวเปลือกสามสิบกิโลกรัมตัวนี้ไปสีปุ๊บมันก็จะเหลือประมาณสิบห้าถึงยี่สิบกิโลกรัมอันนี้ก็จะพอกินว่าคนหนึ่งคนในระยะเวลาสามเดือนฉะนั้นเราต้องปลูกสี่รอบถ้าจะกินทั้งปีนะครับนะแต่ตัวนี้แค่เป็นต้นแบบถ้าเราไม่มีพื้นที่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับไปเน้นปลูกผักดีกว่านะกินที่ปลูกปลูกที่กินอันนี้เป็นหลักการเลย ไปปลูกอันนั้น พยายามคิดอย่างนี้เตรียมพื้นที่ดีวันนี้กินอะไรแล้วก็ให้นึกถึง เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวอย่างอยู่กะเพรานะครับแต่มันอยู่ในบูธเดี๋ยวเราไปดูนะนะครับนะก็คือวันนี้อยากกินนี่ก็ปลูกเนี่ยอย่าง watercress อย่างเงี้ยฮะ watercress เกาหลี ที่กำลังดังๆเนี่ยคนชอบกินมากแต่ผมดูแล้วธาตุอาหารก็ไม่น่าจะเกิน watercress ไทยหรอกครับที่อยู่ตามปลูกชายชายน้ำแล้วมันงามๆมานะแต่ตัวเนี้ยง่ายมากนะครับเวลาไปซื้อนะ ไม่ต้องไปซื้อมาเลยนะครับสามสี่กระถางเปลืองตังค์ครับซื้อกระถางเดียวพอดูที่มันมีหลายๆกิ่ง ยอมเสียยี่สิบบาทแล้วมาขยายพันธุ์เองซื้อมาปุ๊บนะฮะ เอาลงดิน พอรากมันเดินเสร็จต้นมันเริ่มงามปุ๊บตัดเอากิ่ง ออกเลยครับตัดแต่งเอากิ่งมาแช่น้ำคืนถึงสองคืนเมื่อรากออกปุ๊บเอาไปปลูก โตไวมากครับแล้วก็ปลูกง่ายมากไม่ต้องไปซื้อมาเยอะนะมันปลูกง่ายตรงนี้จริงๆครับแช่น้ำออกรากอะคิดดูนะฮะ นะครับแล้วก็กินดีกินร่วมกับผักสลัด ใช้ซอสสลัดเลยครับชอบรสชาติไหนก็เอามาปรุงกัน นะฮะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญเดินด้านนี้ครับ อ่ะดูนะฮะมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะผมบอกคือ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย นะเห็นไหมฮะ พอกินแล้ว อย่างเงี้ย มันจะออกแบบเนี้ยมันจะไม่ ไม่สม่ำเสมอ อย่างเงี้ย
ถ้าได้ขนาดนี้เสมอ
ถ้าเราปลูกแบบอินทรีย์กินแล้วก็สบายนะฮะ
นี่มันจะนอนอันดับ ที่ถ่ายรูปไปดู
ถ้าอากาศเย็นๆหน่อย
มันเหงาไม่รู้สึกว่าเหงา
อ่ะมา
อืม เฮ้ยว่าไงเพื่อนถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
นะฮะ ปุ๊บก็เดี๋ยวที่ลงนะฮะ ผักปลูกใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับแต่สี่สิบห้าวันนั้นคือทฤษฎีข้างกระป๋อง นะฮะให้คนอ่านแล้วก็ไปจำว่าสี่สิบห้าวันค่อยไปกินมัน ความเป็นจริงผักบุ้งนี้ก็สิบห้าวันพอนะครับนะกวางตุ้งนี่ก็สักเดือนหนึ่งก็พอละคะน้านี่เดือนหนึ่งก็กินนะฮะ ตัดกินอย่าใช้วิธีการถอนนะครับคะน้าตัดรอบแรกปุ๊บนะฮะรอรอบที่สองมันจะกลายเป็นแขนงจะตามกินแขนงอีกรอบหนึ่งผักบุ้งนี่ตัดกินได้สี่รอบนะครับหลังจากเราตัดรอบแรกแล้วนะครับ ที่ผมไม่ใช้วิธีการถอนภาคธุรกิจที่เขาถอนเขาต้องการน้ำหนักมันนะฮะกินไม่กินไม่สนฉันถอนไว้ก่อนแหละยาวขนาดนี้บุ้งกินไปแค่นี้ น้ำหนักที่เหลือนี่โอ้โหราคาทั้งนั้นเลยเมื่อว่าอย่างนั้นไม่ไม่ไม่เป็นไรปลูกกินเองนะฮะผักบุ้งเนี่ย แปลงหนึ่งนี่นะครับสิบโลเนี่ยขนาดนี้สักสี่ สามตารางสี่ตารางเมตรเนี่ยฮะเนี่ยยาวสี่เมตรกว้างเมตรหนึ่งเนี่ยได้สิบกิโลกรัม นะตัดเสร็จปล่อยแตกใหม่ตัดเสร็จปล่อยแตกใหม่สี่รอบนะตัดรอบสุดท้ายเสร็จพลิกดินกลับเลยฮะเอาผักบุ้งทั้งหมดลงไปอยู่ใต้แปลงให้หมดให้มันกลายเป็นปุ๋ยอย่าเอาออกเอาออกเมื่อไหร่ปุ๊บคุณก็ซื้อปุ๋ยใช้อยู่งั้นแหละนะครับทั้งชาติแหละเปลืองตังเราเราจัดการให้ดีนะครับพื้นที่นี้บริหารไม่ใช่บริหารครับควบคุมการดูแลเนี่ยด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยช่วยตัวเองได้หมด ผักใช้วิธีการตัดกินรากหรือใบที่เหลือโปะลงทวีคูณปุ๋ยเข้าไปเรื่อยๆนะครับดินก็จะไม่หมดสภาพด้วย นะฮะแปลงสูงสามสิบเซนเนี่ยใส่ดินแค่สิบเซนข้างล่างยี่สิบเซนเป็นกาบมะพร้าวทั้งหมดนะฮะถ้าไม่มีให้ใช้เป็นฟางข้าวได้ นะครับถ้าไม่มีอีกใบไม้แห้งได้ ถ้ามีอีกผักตบชวาได้เอาที่มีอยู่ใกล้ๆบ้าน ถ้าตามผมเดี๋ยวได้ซื้อนะครับอย่าไปซื้อเอาที่เรามีก่อนได้ครับผมใส่ให้หนายี่สิบเซนให้ได้แล้วกันครับ
ใบไผ่ก็ได้ใช่ไหม
ต้องให้มันแห้งก่อนไหม
ใช่ครับทุกอย่างต้องแห้งห้ามเอาสดๆไปไว้ใต้แปลงสดก็คือต้องหมักอยู่ดีใช่ไหมพอเราเอาสดๆไปใส่เราปลูกผักไปข้างล่างนี่ร้อนมโหฬารแน่นอนเพราะมันยังสดอยู่ต้องให้แห้งทุกอย่างต้องหมักตัวมาแล้วนะครับใบไม้ก็คือแห้งเลยนะฮะ
อ๋อเดินมาทางมาให้
ใบไม้ที่บ้านเราเนี่ยพยายามอย่าตักใส่ถังขยะถ้าเกิดเรามีเยอะเนี่ยเราเอาไปคุมๆไว้ตามพื้นดินนะครับ นะคุมบางๆไว้ นะเพื่อให้มันย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารซะถ้าวันหนึ่งมันจะเรียกไส้เดือนมาเองนะดินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆพยายามอย่าเอาออกครับเพราะว่าที่เนี่ยแต่ก่อนมาแรกๆอ่ะโอ้โหตัดอะไรก็เอาไปทิ้งหมดไปทิ้งอยู่ข้างหลังข้างหลังหลังผลสุดท้ายวันจะใช้ต้องไปขนกลับมาเสียเวลามากเลยนะจะไปคุมคุมไว้ดีกว่ามันจะเหนื่อยเราจัดการง่ายครับ
ใบสักมันไม่ได้เหรอ ใบ แต่ใบสักมันไม่ได้ใช่ไหม
ใบไหนฮะ
ใบสัก
ได้ครับขอให้แห้งครับได้หมดไม่มีปัญหาเลยฮะมันเป็นอะไรครับถึงไม่ได้ใบสัก
ต้นสัก มีความรู้สึกว่ามันมันหนาแล้วมันย่อยยาก
คือ มันแห้งได้ใช้ได้ครับใบสักก็แห้งได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านั่นแหละครับใช้ได้ครับนะฮะ อย่าไม่อย่าไปซีเรียสมันเป็นอินทรีย์ธาตุทั้งหมดจากพวกนี้
เผามาสิบปีแล้วค่ะ
แปลงเนี่ยนะภาคการเกษตรมองแบบนี้ถ้ายิ่งทำการเกษตรเหนื่อยๆเด็กรุ่นหลังก็จะมองว่าการเกษตรมันน่าเบื่อมันเหนื่อยมันร้อนนะครับ ผมบอกว่าอย่างนั้นก็จะทำให้มันง่ายแปลงก็ต้องคิดให้ดีมือต้องเอื้อมถึงอย่างนี้
อืม
จัดการง่ายมากเข้าตรงกลางทีเดียวสองแปลงเสร็จเดี๋ยวผมไปยืนให้ดูนะครับ
อืม
ปกติคนชอบสร้างแปลงที่มันกว้างๆไปเดินเก็บฝั่งนี้แล้วก็ต้องอ้อมมาเดินเก็บฝั่งนี้นะครับบางทีต้องลุยเข้าไปตรงกลางแปลงอีกนะครับเสียเวลาอันนี้เรานั่งตัวผมเนี่ยถึงเนาะเพราะผมผมตัวสูงนิดนึงครับ ก็เอื้อมแบบนี้เคลียร์ไปจัดการไปให้มันไว
อืม
นะครับและแดดแบบนี้ไม่ต้องออกมานะครับเวลาทำแปลงอ่ะก็ต้องพยายามสอนกันแบบนี้เวลาแดดมันร้อนคุณก็เข้าไปนั่งในร่มไปนั่งเพาะกล้าอยู่ในร่มนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องมาซีเรียสอะไรอยากดูหนังอยากดูซีรีส์เกาหลีตอนกลางวันก็ไปนั่งเพาะกล้าดูหนังไปนะ พอช่วงแดดร่มลมตกตอนเย็นไม่มีแดดนั่นแหละคุณค่อยออกมาคุณจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ความยาวแปลงความยาวของแปลงเนี่ย เราไม่ได้เราไม่จำกัดนะครับคุณจะเอายาวแค่ไหนก็ช่างแต่ผมบอกว่าถ้าเราทำแปลงแค่นี้เวลาคนมามองเนี่ยเวลาจะทำงานรู้สึกว่ามันทำได้ไวมันก็จะมีความสุขในการทำแต่ถ้ามองสุดลูกหูลูกตา โหเมื่อไหร่จะเสร็จใช่ไหมคิดแบบนี้ไม่ไหวแล้วขี้เกียจแล้วแค่ขี้เกียจแล้ว เราก็เออนี้สั้นๆอย่างเงี้ยเอาวันนี้ แม่ คนจัดการแปลงอ่ะป้าผมฝากหน่อยวันนี้เอาสามแปลงนี้อ่ะคนเห็นปุ๊บก็เฮ้ยแป๊บเดียวสามแปลงแล้วไปทำอย่างอื่นต่อใช่ไหมครับนะฮะและปลูกให้เยอะไว้ให้หลากหลาย นะครับไอ้คำที่บอกว่าปลูกให้เยอะนี่ก็ ก็มีในหลวงครับนะรัชกาลเก้าคิดไว้ให้ทำไมต้องปลูกผสมผสานนะคนก็เอาไปตีโจทย์ว่าพอบอกว่าปลูกผสมผสานปุ๊บคนก็ตีโจทย์ไปเลยฮะ ถ้าปลูกผสมผสานหนึ่งบอกว่ามีกินเยอะ นะครับสองก็บอกว่าถ้าเป็นคนที่ชอบ อ่าที่ที่ใช้วิธีการอ่าไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการครับคนที่ทำเป็นธุรกิจนะหรือปลูกขายอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเขามีขายหลายอย่างนะครับคนเราก็จะมองแค่สองภาพแค่นี้แต่ความเป็นจริงแล้วหลวงท่านมองเยอะกว่านั้นครับในในในความลึกซึ้งของโจทย์ที่ว่าผสมผสานคือมันสร้างระบบนิเวศใหม่ เราปลูกให้เยอะไว้เนี่ยแล้วเกิดอะไรเป็นข้อดียังไงฮะ มันรักษาเรื่องของโรคแมลงได้ แมลงที่มันมาเนี่ย มันเลือกกิน นะฮะ สมัยแรกๆชอบปลูกแบบ ผักบุ้งผักบุ้งสิบแปลง แมลงมากินผักบุ้งทั้งสิบแปลงนะครับเพราะว่ามันกินได้ทั้งหมด แล้วก็ลองนึกเออในหลวงท่านมองได้แบบทะลุมากนะครับแล้วลองปลูกสลับสับเปลี่ยนครับ มันมามันเลือกกินที่อร่อย นะฮะมันก็ต้องเสียไปส่วนหนึ่งเพื่อรักษาพวก ส่วนหนึ่งไว้นะครับพอดีเผอิญว่าเราถอนผักกาดแปลงนั้นออกไปแล้วนะยกตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนนะปลูกคะน้าไว้ตรงนี้นะครับผักกาดขาวตรงนี้ ใบคะน้าไม่มีรูสักนิดเลย แต่ผักกาดขาวนี่พุนเลยครับเพราะว่ามันเลือกกินผักกาดขาวใช่ไหมก็ล่อให้ไปกินส่วนน้อยซะนะครับเอาส่วนมากไว้นะฮะ แต่ลองปลูกคะน้าอย่างเดียวเขาบอกว่าคะน้าแมลงมันไม่กินไม่จริงนะครับลองปลูกไว้อย่างเดียวมันมาหิวมันซัดดะหมดนะคนมันหิวนะฮะ กินหมดช่วงแรกปีแรกๆผมเปลืองตังค์กับการต้องไปซื้อสมุนไพรมาไล่แมลงเยอะมากช่วงปีห้าสามห้าสี่มาห้าห้าสามปีนะยังคิดไม่ออกก็ยังใช้วิธีการไล่แมลงอยู่ก็ท่องตลอดเอ๊ะถ้ามันกัดกินใบต้องใช้รสขมถ้ามันดูดซับใต้ใบต้องใช้รสเผ็ดแบบนี้นะฮะ เจอเพี้ยก็ซัดพริก ข่าตะไคร้โอ้โหซื้อทีพริกข่าตะไคร้ เริ่มฉลาดขึ้นหน่อยครับตอนหลังเฮ้ยไปซื้อพริกแกงดีกว่ามันตำรวมกันแล้วใช่ไหมครับ จริงไหมตำรวมกันไม่ต้องเปลืองไปซื้อขาคาคาหาพริกโอ้โห ไปส่งเสริมอย่างนี้ใครจะมาทำตามมันต้องไปซื้อเยอะแยะมากมายเราไปซื้อพริกสักห้าบาทไหมพริกแกงห้าบาทช้อนหนึ่งเนี่ยที่เขาตักให้เราใส่ถุงมาเอามาผสมน้ำ ก็ คิดว่าตัวเองคิดได้ดีไปซื้อพริกแกงมา ผสมน้ำเสร็จลดเลยใบไหม้หมดเลยครับผม เพราะอะไรฮะมันเผ็ด ให้ตัดสินใจเออมันไหม้หมดทำยังไงล่ะคะนี้ ก็เริ่มรู้ความเป็นจริงก็ผสมพริกแกงเสร็จก็แตะทาตัวเองก่อน อู้แสบไม่ไหวนะพอทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆผสมน้ำไปเรื่อยทาพอรู้สึกว่าจางๆเราเอาไปลด ผักก็ไม่ไหม้เพราะตัวเราไม่รู้สึกว่ามันแสบนะฮะแมลงก็ไม่มายุ่งอันนี้ใช้จากการเพี้ยที่กัดกินอยู่ใต้ใบดูดซับครับไม่ใช่กัดกินเพี้ยจะดูดซับพลิกหน้าใบมาจะเจอแมลงตัวเล็กดูดซับอยู่ตามก้านตามอันนี้คือเพี้ยใช้ความเผ็ดร้อนฉีดเข้าไปฉีดให้เป็นด้วยนะฮะ ใต้ใบด้วยนะครับไม่ใช่ข้างบนอย่างเดียวเลยข้างล่างอยู่สบายไม่โดนนะครับผมนะคราวนี้ปุ๊บไอตัวที่กัดกินใบนะฮะ ไอที่ชอบมากัดให้ใบเราเป็นรอยทะลุทะลุทะลุเนี่ย เราก็ใช้เป็นตัว รสชาติขมนะจะเป็นสะเดาก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เราพอจะมีเอามาฉีดมานะครับแค่นี้เองหลักการจัดการนะฮะแต่ที่ใช้ได้ดีเลย แบบไม่ต้องซีเรียสเลยนะถ้าถ้าถ้าอยากจะลองใช้เนี่ยคือเหล้าขาว สุราขาวเลยแต่ไม่ค่อยส่งเสริมเกษตรกรนะเพราะซื้อมาทีไรไม่ค่อยได้ใช้อะ
กินเอง
ใช่ซัดหมดก่อนครับแมลงยังไม่ทันไปคนเป๋ไปแล้วนะฮะอันนี้ดีเพราะบอกว่าสุราเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำลายระบบประสาทเลยตรงเนี้ยขนาดคนน่ะนิดๆหน่อยๆยังเซนะครับผมแมลงเนี่ยโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวครับได้กลิ่นก็แทบจะไม่อยู่แล้วนะแต่ก็ใช้ปริมาณที่เหมาะแค่ขวดเล็กหมักกับยาฉุนแค่นั้นเองนะฮะเอาขวดเล็กๆนะ แล้วก็ไปผสมกับยาฉุนห่อละสิบบาทอะทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็ไปตักน้ำผสมน้ำแล้วก็ลด
พวกยาพวกนี้ลดตอนที่ต้นอ่อนได้ไหมคะ
นะครับ อ่าการไล่แมลงนี่ต้องไล่ตอนเย็นนะครับคนส่วนมากไปไล่ตอนเช้าแล้วมันหมดฤทธิ์ แมลงดีมันไม่มาตอนแมลงดีมาตอนเช้าแมลงไม่ดีมาตอนเย็น ไอตอนเช้านี่ไม่ต้องไปไล่นะครับ ไอที่บินกันแมงปงแมงปอเนี่ยพวกนี้ปล่อยให้เขามีความสุขกับแปลงไปนะเขาเป็นตัวจัดการกับมันเป็นตัวห้ามตัวเบียนนะแมลงบางจำพวกจะกินแมลงตัวเล็กที่มันกินสมมติตอนเย็นมากินของเราเนี่ยตอนเช้าออกไปหมดพวกนี้ก็จะมาหาล่าเจ้าพวกนี้แหละกินนะครับฉะนั้นเราไล่แมลงเราไล่ช่วงบ่าย อ่อนๆประมาณสักบ่ายสามเริ่มไล่ได้แล้วเพราะแมลงจะลงช่วงประมาณหกโมงเย็นที่ฟ้าเริ่มปิดมันจะเป็นในตัวแมงหวี่เล็กๆวิ่งวิ่งอย่างนี้ตอนนั้นแหละมันจะมาวางคงวางไข่ นะครับจัดการในช่วงนั้น นะฮะที่นี่ปัญหาเยอะนะผมเล่าปัญหาของผมก่อนที่เจอแล้วแก้นะครับหอยทากนะ
อืม
อย่างนี้นะฮะหายหมดเลยนะครับที่อยู่ในถาดเนี่ย เช้ามามีแต่ตอ เพาะขึ้นมาแล้วนะกำลังจะลงเนี่ยเช้ามามีแต่ตอพยายามหาสาเหตุตัวอะไรมันกิน หอยทากครับยังคีบมันยังคาบใบคาปากอยู่เลยไม่ใช่ที่มันหนีบหนีบติดคอไว้เนี่ยเอ้ามันกล้าผลักเรานี่เราเห็นตัวแล้วนะครับ ตัดสินใจเอาก้าขึ้นแท่นทำเป็นแท่นเหล็กตะแกรงเอาเอาถาดก้าขึ้นวางทั้งหมด เอาซิมันจะไปขึ้นไปกินได้ไหมเอาลืมเมื่อหอยทากมันคานกระดึบขึ้นตามเสาตามอะไรได้ลืมคิดอีกเอากินอีกวันหลังเอาแป้งนะครับ โรยเลยแป้งมันนะฮะที่โดนแล้วมันจะฝืดๆอ่ะ โรยไปเลยครับมาเลยฮะ สองสามตัวแรกครับลากแป้งไปหมดเลย ฮะมาเป็นทีมไอตัวหลังเดินผ่านสบายอีกเหมือนเดิมครับโอ้ไม่ใช่แล้ววิธีนี้นะครับตัดสินใจใหม่จับล่อเลยฮะล่อมัน ก็หนังสือพิมพ์ชุบน้ำอะฮะเปียกๆเลยหรือถ้าไม่มีก็ใบมะละกอแบบนี้ครับตัดแต่งใบที่มันไม่สวยออกมาแช่น้ำแล้วก็วางเป็นจุดๆไว้รอบพื้นที่เนี่ยสองเมตรจุดหนึ่งสองเมตรจุดหนึ่งสองเมตรจุดหนึ่งแล้วตอนสักประมาณเย็นๆหน่อยฮะฟ้ากำลังมืดๆเนี่ย เดินไปดูได้เลยครับโอ้โหเต็มนะฮะตรงหนังสือพิมพ์กับไอ้ ใบมะละกอเนี่ยมันไปปาร์ตี้ทำอะไรกันไม่รู้จับใส่ถุงให้หมดเลยฮะจับจับจับแล้วก็ไปไปที่อื่นไกลๆจะไปใส่บ้านคนอื่นเขานะครับไปไกลๆเลย นะแต่ถ้า เราบอกว่าเรากล้าเอามาทำน้ำหมักเราก็เอาหอยทั้งหมดเทใส่ถังแล้วกากน้ำตาลเทใส่ปิดฝาเลยครับให้มันตายอยู่นั่นแหละแต่มันน่าจะมันมันกูน่ากลัวนะครับถ้าคนไม่กล้าฆ่าก็ไม่กล้านะแต่พอหมักเสร็จปุ๊บเอามาฉีดนะมันได้กลิ่นมันก็ไม่มาเลยเหมือนกันตรงนั้นนะครับแล้วก็ได้น้ำหมักโปรตีนด้วยดีแต่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นผมจะจับจับทิ้งไปเรื่อยๆมันก็หมดไปเองครับจับไปเรื่อยๆนะ นะฮะแต่ผมจะจับไปปล่อยนู่นนะแถวนู้นนะแถวป่าป่านะให้มันไปอยู่ทางด้านนู้นนะนะฮะไม่งั้นผักพวกนี้ไม่เหลือเลยนะครับมันคีบกินหมดเลยนะ กินปุ๊บกินสบายกินเราก็เสียเสียหายนะครับ ครับแบบนี้นะครับ การวางแปลงต่างๆการผสมดินนะครับ สูตรเก่าเยอะแยะเลยนะฮะดินหนึ่งส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนอินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วนเราจำแค่นี้พอนะดินหนึ่งส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนอินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วน ในตัวอินทรีย์วัตถุก็แยกมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นแกบ ใบไม้แห้ง ขุยมะพร้าว แกบดำ อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลย นะครับแต่ถ้าท่องตรงนี้ให้ฟังปุ๊บเราบอกโอ้ยทำไมมันใช้เยอะนะทั้งแกบทั้งนี้ทั้งนี้ผมก็บอกว่าฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสครับให้จำว่าดินหนึ่งส่วนอินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนพออินทรีย์วัตถุคืออะไรก็ได้ ใบไม้แห้งถ้ามีก็ใช้อินทรีย์วัตถุพวกนี้มีหน้าที่ทำให้ดินโป่ง แกบอย่างเงี้ยให้ดินโป่ง มะพร้าวสับพวกเนี้ยมันจะมีมะพร้าวสับเนี่ยพวกเนี้ยทำให้ดินโป่งคือทำโครงสร้างดินให้มันร่วนซุยให้มันโป่งให้อากาศมันเข้าไปได้ดี นะครับดินก็จะไม่แข็งที่นี่ไม่ต้องใช้จอบนะครับถ้าจะทำงานแบบสะดวกเอามือคุ้ย เนี่ยเมื่อเมื่อมือคุ้ยได้ปุ๊บ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำงานใช่ไหมโหจอบไปนั่งสับกันเห็นไหมเวลาลงพื้นดินดิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโหแค่ยกจอบก็จะเป็นลมแล้ว อย่างว่าแต่ว่าเนี้ยเนี่ยเราจะปลูกเราก็ง่ายๆพอกล้ามาแค่มือมาแหย่ๆเนี่ยเอากล้าวางก็ปิดแค่นี้ครับไอ้ตัวนี้เราทำแบบให้มันง่ายแต่การให้มันง่ายคือมันทำได้ไวมันก็สนุกนะฮะ คำนวณทำทำไปนะครับปุ๋ยมีอะไรก็ใช้ที่นี่ใช้หลายอย่าง เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำหมักปลามั่ง น้ำหมักกล้วยอะไรพวกนี้น้ำหมักจากไข่ฮอร์โมนถั่วเหลืองเนี่ยใช้มาหมดแล้วนะครับ ก็ ความแตกต่างอยู่ที่อะไรความแตกต่างอยู่ที่ต้นทุน ตัวไหนก็ได้ครับไม่ได้แตกต่าง จะใช้ผัก ก็ใช้อยากให้ผักมันเขียวก็เอาใบผักมาหมัก ถ้าบ้านเรามีใบผักเหลือใช่ไหมเรากินเราก็เก็บไว้หมักทำปุ๋ย เราอยากให้มันติดดอกออกผลเราก็เอาผลไม้เรากินนั่นนะครับมาหมัก แต่เราไม่ต้องซื้อมาทำแบบลูกสวยๆนะสมมติซื้อมะละกอมาลูกนึงกินก่อนนะครับผมนะไม่ใช่หั่นทำปุ๋ยมาเลยไม่ใช่นะกินไปเลยครับนะแล้วมันจะมีส่วนที่เหลือเพราะเราคงไม่กินทั้งหมดหรอกมันก็น่าจะมีเปลือกบ้างไส้ในมันบ้างอะไรพวกนี้เราก็เหลือไว้ พอมันเข้าสูตรสามหนึ่งหนึ่งเมื่อไหร่เราก็ทำสามหนึ่งหนึ่งคือใช้เศษผักสามกิโลกรัม อี เอ็ม หนึ่งลิตรกากน้ำตาลหนึ่งลิตร หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือน ครับไม่ต้องใส่น้ำนะสูตรนี้นะครับแต่บางคนบอกว่าเติมน้ำอยากเติมก็เติมไม่ไม่มีปัญหาเติมน้ำสักห้าลิตรก็ได้แต่ผมว่าไม่ต้องเติมหรอกครับทำแค่สามหนึ่งหนึ่งพอ ในใบผักเนี่ยเวลามันย่อยแล้วได้น้ำเยอะมากเดี๋ยวมันก็จะออกมาเอง นะฮะ นะครับแค่นี้ ใบก็เศษผักสามกิโลกรัม อี เอ็ม หนึ่งลิตรกับน้ำตาลหนึ่งลิตรหมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะครับแล้วเวลาใช้ใช้แค่สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร อ่าพอได้หนึ่งเดือนแล้วเราก็ไปตักเอาน้ำนั้นสองช้อนโต๊ะไปผสมน้ำสิบลิตรแล้วก็มาลดแปลงผักเรา นะส่วนสูตรเร่งดอกเร่งผลก็เปลี่ยนจากเศษผักเป็นเศษผลไม้แค่นั้นเองครับ เท่ากัน หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือนเหมือนกัน มีบางคนบอกว่าหมักรวมกันเลยได้ไหม ผมบอกว่าแยกดีกว่านะครับนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยผักมันต้องการเจริญทางใบก่อนเราก็ต้องใส่ตัวใบไปก่อนพอได้สักสิบห้าวันผ่านเนี่ยค่อยไปใส่ตัวผลทำไมต้องใส่ผลมันจะทำให้ต้นอวบกรอบขึ้น นะฮะแต่พอมาพักหลังปุ๊บผมก็ใช้ปัสสาวะอีก แต่ปัสสาวะใช้ได้ไม่นานต้องเลิกใช้เนื่องจากว่าคนที่มาดูงานเนี่ยหิวข้าว ไม่ได้หิวข้าวครับอยากชิม ผมพูดอยู่ไม่ถามผมแอบชิมเองเนี่ยเมื่อวานรดปัสสาวะไป ผมก็บอกอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าคุณเก็บมาเยอะด้วยคุณก็ต้องกินให้หมดก่อนใช่ไหมฮะถ้าผมบอกก่อนคุณโยนทิ้งแน่นอน ถั่วฝักยาวผม ปลูกไว้รดที่ผมรดคือผมจะลองว่ามันดีจริงไหมคือเรื่องพวกนี้ข้อมูลมันมาเยอะเราก็ต้องทำเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่ามันประหยัดสุดยอดแล้วครับปุ๋ยถ้าได้จากปัสสาวะเราเนี่ย ก็กินจริงๆนะกินถั่วผมก็ได้ยินเสียงเคี้ยวกันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ในใจลึกๆตายแล้ว เราทดลองไปถั่วพุ่มรู้จักถั่วพุ่มไหมฮะที่ขึ้นมาเป็นกอแล้วออกฝักเลยครับไม่ต้องใช้ค้างพวกนี้เป็นถั่วฝักยาวแบบพุ่ม กินกันก็แบบโอ้เธอถั่วเขาหวานมากเลยนะพอเอาแล้วทำไมมันกรอบผมก็ตายในใจหันไปดูโอ้โหตอบไม่ได้เดินมาพยายามถามพี่กรณ์ครับยังใช้ใช้ปุ๋ยอะไรครับ ตอบไม่ได้คุณยังกำอยู่ในมือเลยกินให้หมดก่อนถ้าตอบปุ๊บโยนทิ้งแน่นอนครับผมว่านะกินกินกินไปกินเสร็จปุ๊บมาถามพอบอกว่าใช้ปัสสาวะจากหน้ายิ้มยิ้มอยู่ใช่ไหมฮะ โอ้โหแบบเดินหนีผมเลยไม่บอกฉันไม่บอกอะไรไม่ถามผมด้วยซ้ำไม่บอกฉันกินไปแล้ว ก็ว่าดีแต่ผมเลิกใช้ไปแล้วนะไม่ต้องกลัวนะครับเลิกเลิกใช้ไปไม่ใช่อันตรายอะไรที่เลิกใช้ก็คือเรื่องของจิตใจเนี่ยแหละบางคนเขาไม่ชอบไงฮะไปกินเขาแล้ว ปัสสาวะดีครับ ยูรีนนะฮะ ปุ๋ยเราใช้ก็ยูเรียถ้าเราได้ยินคำว่ายูเรียก็เม็ดสีขาวปัสสาวะเรายูรีนก็มีโครงสร้างตัว เอ็น เหมือนกันแต่มันไม่ออกมาในรูปไนโตรเจนออกมาแอมโมเนียแล้วพืชก็เอาไปเปลี่ยนแปลงใช้เองไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องซีเรียสได้ไนโตรเจนสูงมาก และ มันทำให้ผักเนี่ย ได้ฮอร์โมนฮอร์โมนหนึ่งแต่นี่ต้องเป็นบอกว่าเป็นแบบปัสสาวะคุณผู้หญิงนะ ถ้าใช้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเห็นได้ชัดคือว่าคนเราเนี่ยพยายามซื้อน้ำมะพร้าวมาทำปุ๋ยอยู่ช่วงหนึ่งถ้าบอกว่าน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนประจำเพศหญิงเยอะที่มีชื่อว่าเอสโตรเจนนะฮะที่มันใส่ผักแล้วผักมันเปล่งปลั่งเนี่ยกรอบใสเวลาไปดูตามห้างต้นผักขึ้นมาเป็นต้นใสๆเหมือนของปลอมฮะไอ้พวกผักกาดหอมอะที่เห็นใสๆอะนั้นผลิตโดยกระบวนการใช้เอสโตรเจนผลิตฮะผมก็เลยว่า ถ้าต้องซื้อมะพร้าวมาทำปุ๋ยถึงสามสี่ลูกเนี่ยใช้เงินประมาณสี่สิบบาท นะมะพร้าวน้ำหอมไม่หวานอร่อยด้วยนะ ทำไมไม่กินนะแล้วปัสสาวะออกมาใช้ นะฮะ จึงว่าถ้าเปรียบเทียบคือฮอร์โมนเพศหญิงก็อยู่ในเพศตัวเพศหญิงเยอะครับก็ปัสสาวะคุณผู้หญิงอะทิ้งช่องมาแล้วก็หมัก แล้วก็เอาไปรดดูครับคุณจะเอากรอบอร่อยแค่ไหนอะมันก็มีคนยืนยันไปแล้วอะ ใช่ป่ะแต่ประเด็นคือใครจะกล้าใช้แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรารู้ข้อมูลการผลิตผักจากประเทศจีนอะ มูลคนสดๆนะครับ ที่โน้ตอุดมยืนพูดเวทีเหมือนขี้โม้เรื่องจริงนะฮะที่ว่านั่งข้างหน้าเป็นร้านอาหารตรงกลางข้างหน้านั่งที่กินตรงกลางเป็นครัวข้างหลังเป็นส้วมฮะ และข้างหลังเนี่ยเป็นแปลงผักพอถ่ายเสร็จปุ๊บไอ้คนสวนก็ตัก ก็สาดไป เชื่อไหมครับผักเนี่ยมันติดแบบโหเห็นแล้วน่ากลัวมากนะครับ แต่เราก็ไม่ผลิตถึงขนาดนั้นแต่พอบอกว่าผมทำดีกว่านั้น ผมเนี่ยเปิดฝาถังส้วมออก เอาน้ำในส้วมไปหมักให้อย่างดีเลย เอาง่ายถ้าผมให้ดมไม่รู้แล้วกันว่าผมมาจากในส้วมอ่ะผมหมักจนมันเป็นกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นพวก ให้เด็กดมเด็กก็จะบอกว่ากลิ่นเหมือนบลูเบอร์รี่กลิ่นเหมือนอะไรพวกนี้นะครับแต่ไม่รู้หรอกว่าผมเอาน้ำส้วมให้ดมอ่ะผมได้เฉลยตอนหลัง คือง่ายๆนะครับเปิดถังส้วมหลังบ้านออกเลย ตักน้ำใสๆข้างบนนะไม่ไม่อย่าไปคนมันนะครับ คนนี่ส้วมแตกนะมันเหม็นนะ เปิดออกมาเนี่ยไม่มีกลิ่นหรอกครับมันก็ธรรมดาก็ตักน้ำใช้ไปตะกอนด้านล่างที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็คือตัวที่เราถ่ายลงไปแต่พวกนั้นมันหมักตัวแล้วมันไปอยู่ข้างล่างเนี่ยดำเข้มมากธาตุอาหารสูงมากแล้วเราตักน้ำมันใช้ก่อน เราก็เอามาหมักทำนู่นทำนี่ทำปุ๋ยทำอะไรไปนะครับเนี่ยจะบอกว่าคนเนี่ยขั้นเทพปุ๋ยนะครับว่าคนเนี่ยกินทุกอย่างธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมมีหมดแหละนะครับนะ ก็ตักขึ้นมาหมักใช้หมักให้ดีนะฮะใช้นะส่วนตะกอนด้านล่างถ้าใช้ไม่ยากหรอกครับก็ไปตากแดดไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเชื้อมากมายคนกลัวติดเชื้อเชื้อเดียวแล้วอีโคไลใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าอีโคไลมันตายอุณหภูมิเท่าไหร่ก็จบอีโคไลตายแปดสิบองศาเราก็ทำให้กองปุ๋ยตรงนั้นถึงแปดสิบองศาอีโคไลก็ตายแล้วก็เอามาใช้ได้อย่างมีความสุขแล้ว นะครับแต่ประเด็นคือว่าต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีอุณหภูมิถึงแปดสิบองศา ถ้าถึงเนี่ยเรายืนอย่างเงี้ยไฟลุกหัวเลยครับใช่ไหมกองไว้อุณหภูมิใต้กองน่ะมันถึงเอง สามสี่ วันน่ะมันสะสมนะครับเดี๋ยวในกระบวนการทำปุ๋ยเกิดความร้อนขึ้นเยอะมาก มันคือสูงขึ้นถึงแปดสิบเมื่อไหร่ตัวนั้นก็ตายแล้วก็ไปใส่ ใส่อะไรก็งามผมบอกได้เลยนะ นะครับแต่ไม่ไม่ได้คือพูดให้ฟังเฉยๆไม่ใช้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าวันหนึ่งอยากจะลองเงี้ยก็ลองใช้ดูนะครับดีนะฮะดี นะครับ อ่ะโอเคน้องเมย์ปฏิบัติเลยไหมนะครับโอเคนะพี่ๆกินข้าวที่ไหน
ได้เลยค่ะ อาคารสองก็คือไปส่งที่อาคารหนึ่งเดี๋ยวหนูพาเดินไปที่อาคาร
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าใต้ตึกนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ใต้ตึกนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ปัสสาวะนี่ต้องหมักก่อนใช้เหรอ
มากครับมากก็ปัสสาวะเอามาเก็บไว้
เดี๋ยวเชิญข้างในได้เลยนะคะ จะได้ไม่ร้อนเนาะ
ปัสสาวะเสร็จปุ๊บเราก็เก็บตั้งทิ้งไว้น่ะสักสองสามวันเนี่ยมันเย็นตัวลงมันจะเหม็นนะฮะ
ครับ เอาให้เย็นก่อน
อันนี้ปุ๊บเราก็เอากากน้ำตาลไปเติม
ครับเติมเยอะไหมครับ
ก็
หนึ่งต่อหนึ่ง
ไม่เยอะหรอกครับถ้าเราเราตีว่าถ้าถ้าเราเก็บปัสสาวะได้ลิตรนึงก็ใส่กากน้ำตาลสักประมาณสองสามช้อนลงไปครับ
อ๋อไม่เยอะเป็นเป็นเป็นไออาหารให้
ไม่เยอะไม่เยอะครับ ใช่ให้ให้มันได้กินพอมันกินปุ๊บมันจะกลับมามีกลิ่นที่ดีขึ้น มันจะไม่เหม็นนะครับ
อ๋อ
ขอถามนิดนึง
มี ครับ
ไอ้ที่ กระถางที่เอามาครอบต้นแช่เนี่ยต้องแช่น้ำก่อนแล้วถึงจะ
ครับ
ให้มันอิ่มตัวมีความเย็นแล้วถึงจะมาครอบ
อืมไม่ไม่หรอก ไม่ไม่ไม่ต้องไปแช่ใช้ครอบได้เลย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำ เวลาเราครอบนะเวลามาลดน้ำเราก็ลดโดนกระถาง เราก็ลดลงไปเราก็ลดคุมกระถางน้ำก็ลง
ค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะคะ
อันนี้อาจารย์ครับนี่แหนอะไรแหนแดงครับแหนแดงตรงนี้นะครับที่ยังไม่